เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงชอบกินหวาน ทำไมบางคนถึงชอบผจญภัย แต่ว่าทำไมบางคนชอบความปลอดภัย หรือว่าทำไมบางคนถึงควบคุมอารมณ์ได้ยากในบางสถานการณ์ ในวันนี้นะคะเราก็จะได้สรุปหนังสือที่มีชื่อว่า Pleased to Meet Me ของ Bill Sullivan ที่จะพาเราไปค้นหาคำตอบว่าตัวเราเป็นผลลัพธ์มาจากอะไร ผ่านมุมมองทางพันธุกรรม จุลชีพในร่างกายแล้วก็ปัจจัยสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Weekly Book Podcast หนังสือประจำสัปดาห์ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับเก่ง Productive Girl ค่ะ หนังสือที่เราจะมาสรุปกันวันนี้นะคะ ที่บอกไปก็คือ Pleased to Meet Me นะของคุณ Bill Sullivan เนี่ย ก็คือหน้าปกเขาวาดได้น่าสนใจมากๆ ก็เลยซื้อมาอ่าน แล้วก็อยากจะบอกว่าปีนี้เนี่ยเก่งอ่านหนังสือได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อ่านได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเปลี่ยนจากหนังสือที่เราจับๆกันอยู่เนี่ยมาเป็นรูปแบบของ อีบุ๊ก เพราะว่ามันสามารถพกพาได้ทุกที่ก็คือเราจะหยิบมาอ่านตอนไหนก็ได้ มาเข้าสรุปหนังสือของเราวันนี้กันดีกว่านะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาได้อธิบายว่าการกระทำบุคลิกภาพของเราเนี่ยเกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างยีนต่างๆ จุลินทรีย์ ฮอร์โมน สารสื่อประสาท และสภาพแวดล้อมของเรานะคะ แล้วก็พฤติกรรมส่วนใหญ่ถูกชี้นำโดย ดี เอ็น เอ Epigenetic รวมถึงจิตใต้สำนึก ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็คือบิล ซัลลิแวนนะคะ เขาจบปริญญาเอกสาขาชีววิทยา ระดับเซลล์แล้วก็โมเลกุลจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้เป็นศาสตราจารย์ที่วิทยาลัยการแพทย์นะคะ มหาวิทยาลัยอินเดียนานะคะ ประเทศอินเดีย เขายังได้ตีพิมพ์บทความทางวิทยาศาสตร์มากกว่าเกือบหนึ่งร้อยชิ้น เป็นเจ้าของสิทธิบัตรการค้นพบยาต้านปรสิต แล้วก็ได้รับรางวัลมากมายจากรายการบรรยายของเขาในมหาวิทยาลัยค่ะ มีประโยคนึงที่น่าสนใจนะคะ กล่าวโดยเดลคาร์เนกี้ แทนที่จะประณามคนอื่น ลองพยายามเข้าใจพวกเขา พยายามคิดว่าพวกเขาทำเช่นนั้นทำไม มันมีประโยชน์แล้วก็น่าสนใจกว่าการวิจารณ์เยอะมาก แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจ ความอดทนอดกลั้น และความเมตตากรุณา เดลคาร์เนกี้เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีในผู้เขียนหนังสือที่โด่งดังนะคะ ก็คือวิธีชนะมิตรและจูงใจคน ซึ่งเก่งก็เคยอ่านแล้วเหมือนกัน ก็อยากจะแนะนำว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆ ที่บิลซัลลิแวนเขาเอามาใส่ไว้ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นประโยคที่สามารถอธิบายว่าหนังสือ Pleased to Meet Me เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจผู้คนได้มากขึ้นอย่างไรค่ะ Pleased to Meet Me เนี่ยมีทั้งหมด สิบ บทค่ะ โดยเราจะได้ทำความเข้าใจในเรื่องของรสนิยม กลไกการเสพติด อารมณ์ที่เกิดขึ้น ความรัก ความเชื่อ รวมไปถึงการไขข้อสงสัยว่าทำไมบางคนชอบกินผักเพราะว่ามันอร่อย แต่ว่าบางคนไม่ชอบกินเพราะว่ามันรสขม หรือว่าทำไมบางคนมีความรักได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าบางคนเนี่ยหาคู่ชีวิตเนี่ยก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยก็ว่าได้ แต่ว่าวันนี้นะคะ เก่งก็ได้สรุปมาแล้วว่า สาม อย่างที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นั่นก็คือ หนึ่ง พันธุกรรม สอง จุลินทรีย์ในร่างกาย สาม ฮอร์โมนและสารสื่อประสาท มาเริ่มกันที่อย่างที่หนึ่งนะ ก็คือพันธุกรรม เราอาจจะเคยได้ยินว่ายีนกำหนดรูปร่าง สีตาหรือว่าสีผมนะ แต่ว่ายีนยังส่งผลต่อพฤติกรรมของเราด้วยเช่นกัน มาดูตัวอย่างนะคะ ยีน ดี อาร์ ดี โฟร์ เนี่ยมีผลต่อระดับของโดพามีนในสมอง โดยคนที่มียีนนี้ในระดับที่สูงเนี่ยก็จะรักความท้าทายแล้วก็ชอบการผจญภัยมากกว่า เช่น ชอบการเดินทาง ชอบผจญภัย หรือแม้แต่การเล่นพนันนั่นเอง อีกตัวอย่างยีนนะคะ ก็คือยีน ที เอ เอส ทู อาร์ ที เอท ไม่แน่ใจว่าเก่งอ่านถูกหรือเปล่านะคะ มันเป็นยีนที่กำหนดว่าจะชอบกินผักใบเขียวหรือเปล่า เพราะว่ามันมีผลต่อความไวต่อรสขมค่ะ ดังนั้นก็อยากให้เข้าใจด้วยนะคะว่าทำไมบางคนเขาไม่กินผัก อาจจะเป็นเพราะว่าเขามียีนตัวนี้เด่นก็จึงทำให้เขาเนี่ยสัมผัสรสขมได้มากกว่า แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะคะว่าเราจะมีพันธุกรรมแบบนี้แล้วมันจะฟิกตัวเราเป็นอย่างนี้ในทางที่ดีหรือว่าไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่ายีนเนี่ยจะมีผลต่อพฤติกรรมก็จริง แต่สิ่งแวดล้อมรวมถึงประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีนได้เช่นกันค่ะ มาต่อกันที่สิ่งที่กำหนดพฤติกรรมของเรานะคะ ตัวที่สองก็คือแบคทีเรียในร่างกาย เจ้าแบคทีเรียที่ส่งผลต่อร่างกายของเราเนี่ย ตัวอย่างเช่นแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยจะส่งผลต่ออารมณ์ความเครียดแล้วก็พฤติกรรมค่ะ เขามีงานวิจัยที่รองรับออกมานะ อย่างเช่น หนูที่ไม่มีจุลชีพในลำไส้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเครียดง่ายวิตกกังวลได้มากกว่า แล้วก็มีอีกการทดลองหนึ่งค่ะ ก็คือเขาได้ปลูกถ่ายจุลชีพจากคนอ้วนเนี่ยไปให้คนผอม ก็พบว่าคนผอมที่ได้รับไปเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะน้ำหนักขึ้น ถ้าถามว่าจุลชีพเนี่ยมันมีผลกับมนุษย์อย่างเราอย่างไรก็คือ จุลชีพบางชนิดมันสามารถหลั่งสารเคมีที่ส่งผลต่อสมองอย่างเช่นกาบา เซโรโทนิน แล้วก็โดพามีนได้ รวมถึงแบคทีเรียบางตัวเนี่ยทำให้เราอยากกินของหวานหรือว่าอาหารแปรรูปมากขึ้น เพราะว่าตัวมันต้องการพลังงานนั่นเอง สำหรับวิธีการดูแลจุลชีพในร่างกายให้ดีขึ้น ที่เขาแนะนำก็คือกินอาหารที่มีโปรไบโอติกอย่างเช่นโยเกิร์ต และเดี๋ยวนี้เขาก็มีจุลชีพอีกตัวที่น่าสนใจก็คือพรีไบโอติกค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนปุ๋ยสำหรับโปรไบโอติก ทุกคนสามารถหาได้จากการกินผัก และวิธีดูแลจุลชีพอีกวิธีนะก็คือให้เราลดน้ำตาลรวมถึงลดอาหารแปรรูปที่มันจะไปทำลายแบคทีเรียตัวดีในลำไส้ของเรา ปัจจัยสุดท้ายที่กำหนดพฤติกรรมของเรานะคะ ก็คือฮอร์โมนและสารเคมีในสมอง โดยมันกำหนดความคิดของเราได้ ตัวอย่างสารเคมีที่สำคัญเนี่ย อันที่หนึ่งโดปามีนเนี่ย มันเป็นสารแห่งความสุขแล้วก็แรงจูงใจ คนที่มีโดปามีนต่ำเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ขาดแรงจูงใจ รู้สึกเบื่อชีวิตได้ง่าย แต่ถ้าคนที่มีสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นคนที่ชอบผจญภัยที่เราเคยได้บอกไว้ สารเคมีตัวที่สอง เซโรโทนินเนี่ย ก็จะควบคุมอารมณ์และความสงบ สารเคมีตัวที่สามก็คือออกซิโทซินเนี่ยเป็นฮอร์โมนแห่งความรักแล้วก็ความไว้วางใจ คนที่มีออกซิโทซินสูงเนี่ยจะทำให้คนไว้วางใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้มากกว่า เราสามารถปรับสมดุลฮอร์โมนพวกนี้ได้ก็คือ การออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเพิ่มโดปามีน การนอนหลับที่ดีขึ้นก็จะช่วยปรับเซโรโทนิน และการกอดคนที่เรารักเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มฮอร์โมนออกซิโทซิน สรุปให้ฟังอีกรอบนะก็คือตัวเราถูกกำหนดจากพันธุกรรม มีผลต่อบุคลิก นิสัย แล้วก็แนวโน้มของพฤติกรรมของเราเนี่ย จุลชีพในร่างกายก็มีผลต่ออารมณ์ ความเครียด และการตัดสินใจ ฮอร์โมนและสารเคมีในสมองมีผลต่อความคิด อารมณ์ และความสัมพันธ์ ซึ่งเราสามารถทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้โดยการออกกำลังกาย การกินดี การนอนที่ดี และการฝึกจิตใจให้มั่นคง เนื้อหาที่ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในหนังสือ Pleased to Meet Me ยินดีที่รู้จักฉันของ บิน ซัลลิแวน ทุกคนก็สามารถซื้อไปอ่านได้นะคะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยมีงานวิจัยรองรับมากมาย มีคำอธิบายที่ละเอียดมากๆ ซึ่งเก่งก็อาจจะไม่ได้ชำนาญในการอธิบายตรงนี้ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบการสรุปหนังสือของเก่งเช่นกันใน อี พี นี้ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ